สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนจ้า วันนี้ป้าแป๋วมีความยินดีที่จะพาทุกคนมาดู ดอกพุดศุภโชคจ้า ดอกพุดตระกูลพุดนี่ส่วนมากเขาจะเป็นสีขาวเนาะ จะมีพุดสามสีแล้วก็พุดน้ำบุตรที่มีสีสัน แล้วก็นี่จ้ะ ส่วนมากเขาจะมีไส้ในตรงแกนในเป็นสีเหลืองเนาะ อันนี้ที่เราเห็นนี่ก็คือพุดศุภโชคจ้า พุดศุภโชค เขาคล้ายๆกับเป็นไม้แคะเลยเนาะ เพราะว่าดอกของเขาเนี่ยก็เล็ก ใบของเขาก็เล็ก เป็นไม้ที่ว่าเขานิยมมาจัดแต่งสวนทำเป็นทรงพุ่มเนาะ จัดแต่งทรงเป็นทรงนู่นทรงนี่เนี่ยจ้ะลักษณะช่อของเขา ถ้าเทียบกับมือป้าแป๋วแล้วก็คือเขามีความเล็กตะมุตะมิ แต่ว่าเขาเนี่ยออกดอกเป็นช่อเลยนะจ๊ะ ออกดอกเป็นช่อเลย ใบก็เล็กนิดเดียว ดอกก็เล็กนิดเดียว แต่มีความน่ารักมีเสน่ห์ เนี่ยจ้ะ เวลาออกดอกก็เป็นช่อเลย เป็นช่อ เขานิยมเอาไปจัดสวนกันเนาะ นิยมเอาไปจัดสวนกันแล้วก็บังคับทรง แต่งให้เป็นทรงกลม เป็นทรงเหลี่ยม แล้วแต่ชอบใจเลยจ้ะ ต้นพุดศุภโชคเนี่ย ความหมายเขาก็คือ เรียกเงิน เรียกทรัพย์ นำเงินเข้ามา หนุนเงินเข้ามา เนี่ยจ้ะ ป้าแป๋วชอบ แค่ฟังชื่อนี่ก็โอ้โหอยากซื้อมาปลูกแล้วเนาะ อยากหามาปลูกแล้ว พุดศุภโชค นึกภาพเอาแล้วกันว่าจะแบบเป็นการเรียกโชคขนาดไหน เรียกโชคเรียกลาภเข้ามา เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านเนาะ ปลูกพุดศุภโชค ความเชื่อของคนไทยเรานี่ก็ มีความแบบว่าอิงไปทางการทำมาหากิน อิงไปทางความร่ำรวยเนาะ นี่แหละจ้ะ ป้าแป๋วเห็นดอกเขาสวย ป้าแป๋วก็เลยซื้อมาปลูกถุงละ20 บาทเมื่อประมาณ9 ปีที่แล้ว ตอนนี้ต้นสูงประมาณ2 เมตรจ้ะ ต้นสูงประมาณ2 เมตร ป้าแป๋วพามาดูลักษณะดอกกัน บางคนอาจจะเห็นบ่อย ลักษณะต้นพุดแบบเนี้ยอาจจะเห็นบ่อย แต่ว่าไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรเนาะ เขาเรียกพุดศุภโชคจ้า ต้นพุดที่หนุนทรัพย์เข้าบ้าน ต้นพุดที่เรียกโชคเรียกลาภเข้าบ้าน ต้นพุดที่เป็นไม้มงคล มีดอกสวยงาม เหมาะแก่การปลูกเป็นไม้ประดับแล้วก็ไม้มงคลเนาะ ออกดอกตลอดปีเลยจ้ะ ต้นนี้ของป้าแป๋วไม่มีกลิ่นหอม คือเขามีกลิ่นหอมจางๆมาก จางๆมากเลย จนแบบว่าแทบจะไม่สังเกตว่ามีกลิ่นเลยจ้ะ ต้นนี้สูงมาก เขาเป็นพืชโตง่าย โตง่ายใหญ่เร็วเนาะเลี้ยงง่าย ดูแลง่าย ของป้าแป๋วนี่ต้นนี่ก็ปลูกกลางแจ้งเลยจ้ะปลูกกลางแจ้งโดนแดดเช้าบ่าย เย็นคือโดนแดดจัดๆชัดๆเลยจ้ะเขาก็ชอบนะเขาก็อยู่ของเขาได้ ต้นนี่ก็ผ่านการแต่งทรงเนี่ยทุกปี แต่มีประมาณปีที่แล้วนี่แหละจ้ะที่ไม่ได้แต่งทรงเนาะเพราะว่าเขามีบวบกระตำลึงมาขึ้น ป้าแป๋วก็เลยขอยืมพื้นที่ก่อนให้บวบกับตำลึงเขาใช้เป็นข้างพักก่อนเนาะนี่จ้ะป้าแป๋วจะให้ดูเนาะความใจดีของพุดศุภโชคเขานี่เห็นไหมจ๊ะดอกบวบกำลังออก เก็บกินไปแล้ว2 รุ่น3 รุ่นบวบนี่ แต่บวบเขาเป็นพืชอายุสั้นเนาะเดี๋ยวเขาก็ตาย แต่ตอนนี้เขามีมาเกิดขึ้นเองอยู่ข้างพุดศุภโชคป้าแป๋วก็เลยยืมพื้นที่หน่อย พุดศุภโชคเขาก็ใจดีให้ยืมพื้นที่จ้ะให้บวบได้ออกลูกนี่ ให้บวบได้ยืมเป็นพื้นที่ออกลูกออกเต้า ทั้งบวบเอยทั้งตำลึงเอย พุดศุภโชคเนี่ยมีสีสันมากเลยเนาะดูเถอะสีขาวตัดกับสีเขียวเข้ากันอย่างลงตัว เป็นไม้ที่น่าปลูกจ้ะเลี้ยงง่ายโตไว แล้วก็จัดแต่งทรงเขาง่าย กิ่งปักชำได้เนาะกิ่งเอาไปปักชำได้ เวลาเขาได้ฝนหรือว่าได้น้ำพอดีเนี่ย เขาออกดอกขาวกุเต็มต้นเลยเด็ภาษาโคราชวันนี้เขาเสนอคำว่าขาวกุเนาะคือขาวมากขาวเต็มต้นขาวกุขาวกุขาวกลุ่มป้าแป๋วจะเล่าให้ฟังนี่ไง สวยงามมากเลย ออกดอกเป็นช่อสวย เนี่ยจ้ะปลูกไว้เรียกทรัพย์เนาะปลูกไว้หนุนนำโชคลาภเข้าบ้านป้าแป๋วอยากสนับสนุนให้ทุกๆคนรักการปลูกนะจ๊ะอยากให้ทุกคนมีดอกไม้ในดวงใจมีต้นไม้ในดวงใจสักคนละต้นสองต้นเนาะรักการปลูกแล้วก็ช่วยกันปลูกเนาะโลกเราจะได้น่าอยู่สังคมเราจะได้น่าอยู่ แม้แต่เราเองก็เถอะ บ้านช่องบ้านเรือนเราจะได้น่ามองเนาะต้นไม้เนี่ยเป็นเพื่อนคลายเหงาได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะเราเหนื่อยมาเราก็มาดูต้นไม้เราก็มาคุยกับต้นไม้เนาะป้าแป๋วสนับสนุนนะ ให้ทุกๆคนรักการปลูกนะจ๊ะป้าแป๋วขอขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้ป้าแป๋วนะ ใครมีคอมเมนต์ดีๆ ใครมีคำแนะนำดีๆ ก็ฝากกันเข้ามานะจ๊ะ แล้วก็ช่วยติดตามกันทุกๆคลิปเนาะติดตามกันต่อไปป้าแป๋วทำสวนผสมกำลังจะ นำคลิปต่างๆเนี่ย มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนได้ฟังให้กับทุกๆคนได้รู้กันเนาะ ส่วนผสมของป้าแป๋วก็มีหลายอย่าง เราจะค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ปไปทีละกลุ่มเนาะ เนี่ยจ้ะป้าแป๋ววันนี้พาดูพุดศุภโชค นำพุดศุภโชคมาฝาก ให้พุดศุภโชคช่วยหนุนนำทรัพย์ ช่วยหนุนนำเรียกโชคเรียกลาภเรียกเงินเรียกทองให้กับทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ป้าแป๋วต้องลาไปก่อน พบกันทุกๆคลิปนะ พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคน เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนนะจ๊ะ